ไป ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้ ดีเกไทยมาไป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  มา ที่นา เขา ขวาเอมองตาขวา ขวาขวา ยกที่หนึ่งของมวยคู่ ที่สอง โอ้โหเตะขวาแล้ว ไก่สอนกับสายลุงสายลุงเตะขวาซ้ายขวาเอาแล้ว ไก่สอนไฟแดง โอ้ย อ่าไม่เป็นไรดีมากยังได้ยังนั่งมวย สายลุงฝ่ายน้ำเงินครับรวมสีน้ำเงินไปทางซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย เฮ้ยทำใกล้ใกล้ใกล้โอ้โหเข้าขาก็ไม่ยาวเอ้ยโดนหมัดเอาเลยเอ้ยเฮ้ย ไหวไหมเอ้ยยังไหวนี่นะ นี่นะเตะขวา ไก่สอนฝ่ายแดงไอ้สายลุกไปซ้ายขวา เดินบวกครับเดินบวกเฮ้ยนับเลยให้มุมกลางโอ้โห ตกเขาเพิ่มครับเดินบวกหมัด กรรมการนับแล้ว เออ เอาแล้วได้นับไปแล้วครับไกรสอนนี่นะ โอ้โห เอายังไงตีเข่า เอา เดินนับไปแล้วสายลุงเอาเดินศอกของไกรสอน กรรมการแยกมาไกรสอนได้นับไปหนึ่งนับแล้ว แข้งขวาคนละที สายลุงสายลุงซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย มาเจ้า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 ที่หนึ่งคู่ที่สอง สายลุงเดินนับแล้วน้ำเงิน รวมสีน้ำเงิน เอาโมโหแล้วเดินบวกแล้วบวกกันแล้ว เอาเอ้ยขวาสายลุงเอาบวกแล้วไปสอนบวกมาได้เลยเอาแล้วมานี่นะนี่นะอย่าไปเดินเอาแข้งซ้ายเลย เอาสายลุงต่อยขวา ปัก ไอ้ปักปัก ปักก็ยังไม่เดินปักสายลุงไกรสอน ปักไม่เดินปักปักปักไปไป ไม่เดินยังไม่เดินปั๊บปั๊บอย่าไปหันหลังอย่าหันหลัง ปั๊บปั๊บปั๊บยังไม่เดินเลย เอา ลุกขึ้นมา เอา คุณหมอเตรียมไอ้มนต์แถวด้วย ไอ้ขวาเอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุด หัวเริ่มเชือก ไหวไหมกรรมการดูด้วยไม่ไหวก็พอ อ่าเหนื่อยโอ้ชกสนุกครับชกสนุก โอ้โห อ่าโอเคไม่ไหวก็พอไอ้มาเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแข้งขาไม่ได้ยาวเอ้ยโดนหมดเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยไหวไหมเอ้ยยังไหวนี่นะ นี่นะเตะขวา ไอ้สอนฝ่ายแดงไอ้สายลุกไปซ้ายขวา เอาเลย มานี่นะนี่นะอย่าไปเดินเอาแข้งซ้ายเลย ไอ้สายลุกไปขวา ปัดไอ้ปัดปัด ปัดตัวยังไม่เดินปัดสายลุกไอ้สอน